Hi สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปที่ ห้า แล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ วันนี้จะสอนเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเอาหน้าจอเป็นแนวตั้งนะคะ เพราะว่า หน้าจอเรามันทำเป็นแนวนอนแล้วจะดูยากลำบากสำหรับคลิปนี้นะคะ หน้าครูก็จะใหญ่ๆหน่อยนิดนึง อ่ะทีนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ ก็ไม่เชิงว่าเรื่องใหม่ มันก็ต่อต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนี่แหละ ในบทเรื่องของเซต มันจะเป็นคำว่าแผนภาพเวนออยเลอร์จำได้ไหมที่เราเคยเล่นกันตั้งแต่บทตั้งแต่เจอกันคาบที่หนึ่งแผนภาพเวนออยเลอร์ที่นักเรียนเล่นคำรหัสลับดาวินชีกันอ่ะ นี่แหละคือแผนภาพเวนออยเลอร์แผนภาพเวนออยเลอร์คืออะไรเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเรามีนักคณิตศาสตร์สองท่านที่เป็นภาพโบราณนิดนึงที่อยู่ฝั่งนี้ เขาเป็นใคร เขาคือนายเวนกับนายออยเลอร์สองคนนี้เขาช่วยกันคิดทฤษฎีขึ้นมาคิดอันนี้ขึ้นมา ก็เลยเอาชื่อของเขาทั้งสองคนมารวมกันเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ แผนภาพเวนออยเลอร์คืออะไร แผนภาพเวนออยเลอร์ก็คือเป็นการเขียนแทนเซต ปกติเราจะเขียนแบบเป็นเซต A เซต B แล้วก็ประกอบไปด้วยสมาชิกนั่นนี่นู่นใช่ไหม แต่มันก็จะไม่เห็นภาพชัดเจน ทีนี้เขาก็เลยเป็นทำให้เป็นแผนภาพขึ้นมาทำให้เราดูได้ง่ายขึ้น โดยเขากำหนดว่าสี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ยหมายถึงเอกภพสัมพัทธ์ก็คือขอบเขตนั่นเอง ส่วนวงกลมข้างในนั้นที่เป็นเซต A กับเซต B ก็คือแทนเซตแต่ละเซตที่เราที่เขากำหนดให้นะคะ แต่จำเป็นไหมที่ต้องเป็นวงกลมก็ไม่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ขอแค่เป็นพื้นที่ปิด ให้ระบุให้ชัดเจนว่านี่คือเซต A นี่คือเซต B นี่คือเซต C นะคะ โอเค ต่อไปมาดูกันเลย ตัวที่หนึ่ง เขาก็บอกว่ากำหนดเอกภพสัมพัทธ์ก็คือ U ตัว U ใหญ่ แล้วแต่เราจะเขียนจะเป็นตัวพิมพ์หรือตัวเขียนก็ได้ แล้วก็ A กับ B แทนเซตที่เป็นสับเซตของ universe พูดง่ายๆก็คือ A กับ B อยู่ข้างในสี่เหลี่ยมของ universe เอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ทีนี้มาดูรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวงกลมสองวงเนี่ยเขาแยกกันถูกไหมคะ การที่เขาเขียนแยกกันแบบนี้เขาเรียกว่าเซตที่ไม่มีส่วนร่วม หรือความหมายของมันก็คือ disjoint set ภาษาอังกฤษ disjoint set เซตที่ไม่มีส่วนร่วมก็คือทั้งสองเซต ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน ก็คือสมาชิกข้างในเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรก็ตามที่ไม่เหมือนกันเลย ต่อไปมาดูเซตที่สอง เซตที่มีส่วนร่วมหรือภาษาอังกฤษก็คือ joint set joint set ก็คือนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวงกลมสองวงเนี่ยเขาทับกันบางส่วนถูกไหมคะ เนี่ยมันจะมีส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งตรงกลางเนี่ยที่มันทับกัน ครูเรียกตรงกลางนี้ว่าหมักแซลนะคะอืมเขามีบางส่วนพื้นที่บางส่วนที่ทับกัน แปลว่าความหมายของเขาก็คือว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกัน บางตัว บางตัวนะคะ ทีนี้มาดูต่อมา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวงกลมของ B อยู่ข้างในวงกลมของ A เขาเรียกว่าเขาเรียกเซตนี้ว่าเซตที่เป็นสับเซตกันคำอธิบายก็คือความหมายก็คือว่า สมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเซต B เป็นสับเซตของเซต A นั่นเอง อันนี้ก็เลยเป็นความหมายของเซตที่เป็นสับเซตกันนะคะ มาดูรูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบที่สี่ นักเรียนเหมือนจะเห็นว่ามีวงกลมวงเดียวใช่ไหม แต่จริงๆก็คือเขาเขียนอยากจะสื่อว่ามีวงกลมสองวงที่มันซ้อนทับกันพอดี ก็คือเซต A กับเซต B เป็นวงกลมเดียวกันที่แนบกันพอดี แบบนี้คืออะไร เขาเรียกว่าเซตที่เท่ากัน ก็คือสมาชิกของเซต A และเซต B เหมือนกันทุกประการ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ A กับ B เป็นเซตที่เท่ากันนั่นเอง ก็เลยวาดออกมาเป็นวงกลมที่ซ้อนทับกันพอดีเป๊ะ หมดแล้วมีทั้งหมดสี่แบบ มี disjoint set ก็คือเซตที่ไม่มีส่วนร่วม มี joint set ก็คือมีเซตที่มีสมาชิกร่วมกันบางตัว เซตที่เป็นสับเซตกันและเซตที่เท่ากันสี่แบบนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง เขากำหนดให้เซต A ประกอบไปด้วยสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต B มี สาม สี่ ห้า หก ให้นักเรียนเขียนแผนภาพจากเซตทั้งสองนี้ที่เขากำหนดให้ อ่า ทีนี้สังเกตว่าครูจะวาดรูปมาให้แล้ว ก็คือครูวาดมาให้แล้วว่ามันเป็นเซตแบบ disjoint เออมันเป็นชนิด joint set ก็คือเซตที่มีสมาชิกร่วมกันบางตัว ก็คือใบ้คำตอบให้แล้ว นักเรียนก็มาดูว่าไอ้ตัวที่มีสมาชิกร่วมกันนั้นน่ะ คือตัวไหน นักเรียนก็มาดูว่าสมาชิกที่มีร่วมกันที่ซ้ำกันน่ะคือตัวไหน มีเลขสี่กับเลขสามมีสองตัว เพราะฉะนั้นเราจะเอาเลขที่ซ้ำกันเนี่ยมาเขียนตรงกลาง ตรงหมักแซลนี้นะคะ ก็คือสามกับสี่ทีนี้ฝั่งซ้าย A เหลือเลขอะไรที่เรายังไม่เขียน ก็เหลือเลขหนึ่งกับเลขสอง ก็เติมลงไป ส่วนเซต B เราใส่เราเหลือเลขห้ากับเลขหกนักเรียนก็เติมลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว การเขียนเซตแบบแผนภาพเวนออยเลอร์ง่ายไหม ต่อไปข้อที่สอง กำหนดแผนภาพมาให้อ่ะต่างกันนะที่ข้อนี้คือกำหนดแผนภาพมาให้แล้วนักเรียนตอบคำถาม มาดู มีทั้งหมดสองเซตเนาะมีสมาชิกที่อยู่ข้างในเซต A มีสมาชิกที่อยู่ข้างในเซต B มีสมาชิกที่มีร่วมกันแล้วก็มีตัวที่อยู่ข้างนอกด้วยอ่ะแผนภาพข้อสองเนี่ยเขาเรียกว่าแผนภาพชนิดไหนนะในสี่แบบติ๊กตอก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 เฉลยก็คือเป็นชนิด joint set นั่นเองก็คือมีเซตที่มีสมาชิกร่วมกันนะคะสมาชิกร่วมกันคือเลขอะไรกับเลขอะไรก็คือตรงกลางตรงหมักเซลก็คือเลขห้ากับสิบนั่นเองคำถามข้อที่หนึ่งถามว่าจำนวนสมาชิกในเซต A มีกี่ตัวอืมถ้าสมมติใครอ่านโจทย์แล้วรีบตอบเนี่ยก็คือบางคนหลายคนมากเลยที่ผ่านมาจะตอบครูว่าสมาชิกในเซต A ก็มีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ห้า สิบซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ตรงประเด็นนะคะเพราะว่าเขาถามว่าจำนวนสมาชิกในเซต A อ่ะมีกี่ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องตอบเป็นจำนวนเซต A ในวงกลมเซต A เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนักเรียนก็นับเลยมีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ห้าแล้วก็สิบสรุปมีทั้งหมดหกตัวนั่นเองตอบว่าหกตัวนะคะต่อไปข้อที่สองจำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และเซต B ที่อยู่ใน A แล้วก็ B พูดง่ายๆก็คือสมาชิกที่มันซ้ำกันนั่นเองก็คือตรงหมักเซลล์นี้นะคะเนี่ยตรงนี้มีสองตัวคือห้ากับสิบข้อนี้ตอบสองตัวนะคะและข้อสุดท้ายเขาบอกว่าสมาชิกที่ไม่อยู่ทั้งในเซต A แล้วก็ไม่อยู่ในเซต B ไม่ได้อยู่ในวงกลมเลยมีข้างนอกนั่นเองข้างนอกมี A B C มีทั้งหมดสามตัวตอบสามนะคะง่ายนะต่อไปเขาข้อที่สามเขากำหนดเซต A มาให้เซต A มีสมาชิกคือหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเซต B มีสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็เซต C อ่ะข้อนี้มันมีสามเซตมาให้นะคะจากต่างจากข้อเมื่อกี้นี้แล้วให้เราเขียนแผนภาพแสดงเซตทั้งสามอืมครูก็วาดรูปมาให้อีกแล้วก็บอกใบให้แหละนักเรียนก็หาตัวเลขเอาสมาชิกมาเขียนลงในรูปโดยเราจะเขียนจากข้างในตัวที่มันทับกันเยอะที่สุดก็คือตรงกลางตรงนี้เอาสมาชิกที่เอาสมาชิกที่ซ้ำกันของทั้งสามเซตมาเขียนตรงกลางมีอะไรบ้างที่ซ้ำทั้งสามเซตน่าจะเป็นเลขห้าเนาะที่ซ้ำทั้งสามเซตนอกนั้นก็หมดแล้วโอเคเพราะฉะนั้นห้าจะอยู่ตรงกลางจากนั้นเราจะเริ่มขยับขึ้นไปข้างนอกออกไปอีกนิดนึงงั้นคุณจะเริ่มจากตรงนี้นะตรงนี้คือบริเวณที่ A กับ B ซ้ำกัน A กับ B ซ้ำกันเหลือเลขอะไรบ้าง A กับ B ซ้ำกันก็มีสี่หมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเติมเลขสี่ลงไปต่อไปครูจะเริ่มขยับมาตรงนี้นะคะตรงนี้คือบริเวณที่ B กับ C ซ้ำกัน B กับ C ซ้ำกันมีอะไรบ้าง B กับ C ซ้ำกัน เจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเติมเลขเจ็ดลงไป ต่อไปขยับมาฝั่งซ้ายตรงนี้ ก็คือบริเวณที่เซต A กับเซต C มันซ้ำกันนะคะ เซต A กับเซต C ซ้ำกันซ้ำกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปึ๊บ A กับ C ซ้ำกันก็คือเลขสามนั่นเอง เราก็จะเติมเลขสามลงไปตรงนี้ ทีนี้บริเวณที่เหลืออื่นๆ นักเรียนก็ นักเรียนก็เติมเลขที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมลงไป ก็มีเลขหนึ่ง สอง ในเซต A ในเซต B เหลือเลขหก และในเซต C เหลือเลขแปด ครบ เสร็จแล้ว ข้อสุดท้าย กำหนดให้ Universe เป็นเซตของจำนวนนับ และเซต A มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เซต B คือ สอง สี่ หก และเซต C คือ หนึ่ง สาม ห้า ให้เขียนแผนภาพ ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่าสมาชิกมีตัวไหนบ้างที่ซ้ำกัน อย่างมาเริ่มที่เซต B กับเซต C ก่อนละกัน เพราะว่ามันเป็นเซตที่เล็ก เปรียบเทียบกันเลย เซต B มี สอง สี่ หก เซต C มี หนึ่ง สาม ห้า เป็นเซตสองเซตที่ไม่ซ้ำกันเลย เขาเรียกว่าเป็นเซตที่ disjoint กัน เราก็วาดสองวง นี่คือวงกลมของ B แล้วก็ C แยกกันเลยนะคะ แล้วก็เติมสมาชิกลงไป มี สอง สี่ หก กับ หนึ่ง สาม ห้า ทีนี้นักเรียนก็มาเปรียบเทียบพวกเซต B กับเซต A เซต B มี สอง สี่ หก ซึ่งอยู่ในเซต A ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องวาดให้เซต A ครอบเซต B ทั้งหมด ทีนี้มาดูเซต C อีก เซต C มี หนึ่ง สาม ห้า ซึ่งก็อยู่ข้างในเซต A อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องวาด A ให้ครอบทั้ง B แล้วก็ C เป็นตัวสุดท้าย ฟึบ เป็นรูปหมูนะคะ ทีนี้นักเรียนก็เติมสมาชิกที่เหลือก็คือเลขเจ็ด เติมลงไปในเซต A ตรงนี้ เป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จแล้ว ทีนี้แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำเองนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยก็กำหนด Universe แล้วก็เซต A เซต B มาให้ นักเรียนก็เติมสมาชิกลงไปในวงกลม ซึ่งครูก็วาดวงกลมไว้ให้แล้ว เป็นชนิด disjoint กัน ก็คือมันไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย เติมเลขลงไปให้ครบ ต่อไปข้อที่สอง กำหนดรูปมาให้ กำหนดแผนภาพเวนออยเลอร์มาให้ แล้วนักเรียนก็ตอบว่าจำนวนสมาชิกแต่ละเซตที่เขาเขียนไว้เนี่ยมีกี่ตัว โอเค สำหรับลายเซ็นที่ห้าก็มีเท่านี้นะคะ นักเรียน กำหนดส่งภายในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าส่งภายในอาทิตย์หน้าจะให้คะแนนเต็มสิบนะคะ ถ้าส่งเลทก็จะหักคะแนนลงไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะ อันยอง